สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมากิน ทุเรียนกันหยอก วันนี้เราก็จะมากินพิซซ่ากันนี่ แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวพิซซ่าเราจะเก็บไว้ก่อนนะ